ดังครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งรัตน์ชัยจิรพิกุล นายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ ปัจจุบันนี้ โลจิสติกส์ขนส่ง เป็นหนึ่งกิจกรรมในการขับเคลื่อนธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ และสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ ได้รวมตัวกัน เพื่อขับเคลื่อนก่อตั้งสมาคมให้มีความเข้มแข็ง เพื่อจะเดินเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ณ ปัจจุบันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองและทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เราเราจึงจำเป็นต้องตระหนักถึงการรวมตัวกัน ในในผู้ประกอบการขนส่งทางภาคใต้ มีผู้ประกอบการประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ บริษัท มีคนมีรถประมาณ สี่พัน คัน และมีคนประมาณ แปดพัน คน ซึ่งทำเกี่ยวกับกิจการขนส่งในในสมาชิกของเราประมาณ ห้าสิบ บริษัท ในสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ เราจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อน เพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาให้สมาคมมีความเข้มแข็ง และสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะรองรับยังไงกับการกลับเข้ามาของสมาคมอาเซียนปี สองห้าห้าแปด ซึ่งทุกคนไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำอย่างไร ที่ผ่านมาทุกคนคิดแต่ว่าเราจะพัฒนารองรับเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนในปี สองห้าห้าแปด แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสมาคม คือปัญหาที่เราจะรวมตัวกันเพื่อให้มีเพื่อให้มีการประกอบการและการขนส่งภายในภูมิภาคและในประเทศ